สกุ้มชาวซอนองฮาลองชิลวันนี้เราอยู่ชิลๆในเมืองนิดนึงซอยเอกมัยสามสิบชุมชนนวลน้อยพาหนะที่เราต้องมาหาร้านลับวันนี้จำเป็นที่จะต้องคล่องตัวนิดนึงแล้ววันนี้เราได้ guest หรือว่า เอฟ ซี ของเราด้วยนะบังเซมที่ขับบาง
นี่นี่คนนี้
นี่นี่นี่บังเซมเขาบอกว่าเฮ้ยมาเลยมาเลยอยากจะให้ซารานองเข้ามาในเมืองมั่งแต่ว่าที่ตรงนี้ตารางวานึงก็ สามสี่ แสนนะเดี๋ยววันนี้เรามาร้านลับเป็นร้านที่ค่อนข้างลับเลยบังเซมบอกว่าเฮ้ยรับรองเลยชนไอ้เฮ็ด <laughs> บังเซมเขารับรองเลยว่าเฮ้ยเด็ดแน่ทุกอย่างเด็ดจริงกูเหนื่อยว่ะเฮ็ด <laughs> ตรงเนี้ยอิสลามอย่างเยอะแล้วก็ร้านเด็ดๆเยอะเลยชื่อว่าครัวฮาดิสอ๋อถึงแล้วเว้ย นี่เขาบอกมาแล้วมาธรรมดาไม่ได้ลึกลับนิดนึงเฮ้ยเฮ็ดร้านนี้มากันมาเว้ย
ดึงออกดิเดี๋ยวจะต้องไปทับ
เฮ้ยดึง ไม่ได้ไม่ได้ดึงไม่ได้มากันรู้ด้วยนะจ๊ะซารานองกำลังมานี่ ต้องบอกว่าร้านที่เรามาครัวฮาดิสเนี่ยเขาจะรับไรเดอร์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเน้นขายออนไลน์เน้นขายแบบว่าเฮ้ยสั่งแก๊ปสั่งอะไรไปมาบ่อยไหมพี่
ใช่ ส่งเดลิเวอรี่
บ่อยมาทุกวัน ไม่ทุกวันรสชาติดีนะ
ครับผม
พี่บอกยังไม่ได้กินเลยไม่รู้เพราะว่าคนที่เขาสั่งไงเขาไม่ได้มากิน
อันนี้เป็นตัวกลางเฉย
เป็นตรงกลางเป็นนายหน้าเป็นโบรกเกอร์น้ำดื่มฟรีเลยนะพี่ไม่มีงานก็มาเอาน้ำได้เลยน้ำดงน้ำแดงมีแต่น้ำใบกระท่อมไม่มี
ๆไม่มี
ฮารอมนะฮารอมนะ
ถ้าไรเดอร์มาทานอะราคาพิเศษ
โอ้ใจบุญด้วยเนี่ยสามสิบบาทแต่ว่าครึ่งหนึ่งของห้าสิบ
อ๋อถูก
หยอกหยอกเขาคิดปริมาณเท่าเดิมแต่เขาคิดสามสิบบาท
ปริมาณเท่าเดิม ราคาถูกลงอ่า
มากกว่าเดิมด้วยไม่ใช่ราคา
นั่น
อ๋อ
ใครจะเพิ่มข้าวใครจะอะไรก็ได้หมดเมนูเนี่ยเดี๋ยวเขาบอกว่าเฮ้ยน่าจะคนเมืองลิ้นคนเมืองอ่ะมันจะแตกแขนงลิ้นมันจะหลายมิติหน่อยว่าคนเมืองแม่งกินเยอะมันไม่เหมือน
คือตัวเลือกมันเยอะ
ตัวเลือกมันเยอะไม่เหมือนคนต่างจังหวัดคนบ้านนอกอย่างผมเนี่ยน้ำพริกแกงส้มผัดเผ็ดอะไรเงี้ยแต่ที่เนี่ยเขาต้องหมุนเวียนให้มันเข้ากับคนเมืองอ่ะเออร์เบเนียนอ่ะให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยตอบโจทย์คนเมืองว่าคนเมืองขี้เบื่อเนี่ยอยู่ตรงกลางเมืองเลยเขาเรียกว่านวลน้อยเอกมัยสามสิบใช่ไหมมึงเซมใช่มึงเซมบอกเซมบอกมึงกินทุกวันคว่ำหม้อมาสองปีแล้วเนี่ย นี่น้ำตรงเนี้ยเลี้ยงน้ำแดงกาแฟอะไรพวกเนี้ยเลี้ยงไรเดอร์แล้วก็เลี้ยงพวกเราด้วยทำบุญไปในตัว
ก็คือแบบถ้าใครผ่านมาทางนี้ก็คือมาหยิบกินได้เลย
ก็เชิญเชิญ
ไม่จำเป็นต้องเป็นไรเดอร์
ก็ happy ได้เลยนะไม่จำเป็นต้องไรเดอร์วินมอไซค์อะไรมาเลยมามึงกล้ามากูกล้าเลี้ยงเอาดิเออแต่ข้าวไม่เลี้ยงนะ
อ่า
เอาไว้ดีนะบาง
ขอบคุณมากครับบาง
เพจนี้นะบางเดี๋ยวตามดูนะซารานองนะบางบอกด้วย
ซารานองฮาลองชิลพิมพ์ได้เลย Facebook
ซารานอง
ซารานอง ใช่ครับบางตอนนี้กำลังดังเขาว่างั้น ผมรู้ว่าซารานองมันฉายแค่แถวหนองจอกแถวสิบสามเนี่ยมันฉายทั่วนี่หว่า
คนนี้ใครครับ
เขาเรียกว่าเป็นพันธมิตรเป็น เอฟ ซี ซารานองแล้วก็เฮ้ยเขาบอกว่ามาเลยมาแถวเนี้ยบ้านผม
อ่า
โทรมาปุ๊บมาปั๊บบางเซมรีบส่งลูกเขาบอกว่าเดี๋ยวส่งลูกก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาส่งลูกแป๊บเดียวพอถึงโรงเรียนปุ๊บเอาลูกลงแล้วก็ไปเลยเว้ย
ไม่สนลูกจะเป็นยังไง
พอเห็นว่าเฮ้ยซารานองจะมาโอ้ยกู
เออ
ใจชื้นเลยเซมบอกไม่ขนาดนั้น <laughs> ต้องบอกว่าเฮ้ยชุมชนนวลน้อยแถวๆเนี้ยติดติดติดกันนิดนึงเพราะว่าเฮ้ยที่มันอะตารางวาละสามสี่แสนเลยนะในเอกมัยทองหล่อใครรู้จักเอกมัยทองหล่อนี่ราคาค่อนข้างที่จะติดอันดับต้นๆของประเทศเลยราคาที่แล้วเขาก็อยู่กันเป็นกลุ่มรักกันดีเป็นมิตรภาพพูดเยอะคอแห้งมา โอ้โห มีทีมงานแล้วขอบคุณบังเซมนี่
โคตรเท่เลย
สดชื่นเหมือนเดิมน้ำส้มบ้านไร่ของบางมีมีทุกที่เดี๋ยวจะดีลให้หมดเลยร้านไหนที่ไปชาลอเขาบอกว่าอยากกินน้ำส้มมากเลยตอนนี้ เอฟ ซี เราก็บอกว่าเฮ้ยบางลืมน้ำส้มป่ะเนี่ยฉันคอแห้งไปหมดแล้วบางจ๊ะน้ำส้มซื้อที่ไหนจ๊ะฝากไว้ด้วยน้ำส้มบ้านไร่มีทุกอย่างทั้งความอร่อยทั้งเกล็ดส้มแต่ไม่มีแค่สารเจือปนทั้งหลายไม่มีเลยไอ้พวกนี้ไม่มีไม่มีเลยนะจริงๆบางมีเขาบอกว่าถ้ามีมาตบกระโหลกเลย เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรวะ ไปแล้ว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 เฮ้ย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 ฝากไว้ด้วยนะฮาบิบโจ๊ก
อย่างเงี้ยนะ
อืมเหมือนมันบอกให้เหมือนแลคตาซอยห้าบาทเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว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 ฝากไว้ด้วยจ้ะฮาบิบโจ๊กบางฮะดิษคือใครอาจารย์
เออ
อันนี้คือลูกชายคนเล็ก
อ๋อลูกชายคนเล็กมาถึงอันนี้เขาเป็นผู้หญิงนะเขาไม่ได้ชื่อฮะดิษนะเออฮะดิษเป็นชื่อลูกชายเขานะแล้วดูดิดูเมนูเขาดิเฮ็ดเนี่ย
อ๋อ โอ้โหนี่ผมเห็นแล้วว้าวเลยเนี่ย
เห็นแล้วอยากจะจิ้มเลยเฮ็ดเอ้ยยังเซมชิมได้เลยนะแต่ผมขออนุญาตชิมไข่คนกับผัดกะเพราใช่ไหมจ๊ะนี้
กะเพราเนื้อสับไข่ข้นค่ะเป็นเมนูขายดีของทางร้าน
นี่เป็นเมนู best seller ขายดีของทางร้าน อืมเป็นเป็น
นี่ของบางเซมก็เหมือนกันของบางเซมเป็นอะไร
อืม
เนื้อทอดกระเทียมนะครับ
มือทอดกระเทียมผมชิมด้วยได้ปะ
อ่า
ได้ดิผมเซมบอกได้ได้ครับได้ครับอืมหลังกล้องคนละเรื่องเซมอะรสชาติดีนะผมเซมนะผมกินทุกวันหนึ่งเซมอย่างนี้ โอ้น่าไข่คนอีกอันนี้ไข่คนอะไรจ๊ะเนี่ย
อันล่าสุดเนื้ออะไรครับ
ข้าวไข่ข้นกะเพราเนื้อแดดเดียวค่ะ
อ๋อ
โอ้ยนี่น่าจะเป็นเนื้อจิ้มนี่ใช่ไหมจ๊ะ
จากอันน้ำจิ้มค่ะบางกินได้ค่ะ มันเป็นมันน้ำจิ้มเป็น
อือหือ
signature ของทางร้านแล้วก็มีพริกน้ำปลานะคะ
อืมเฮ้ย
อือหือ
เฮ้ยน้ำจิ้มได้เฮ้ย
ถ้าลูกค้าสั่งต้องขอเพิ่มพริกน้ำปลาแต่ว่า
เนื้อยังจะหวานหวานนิดนึงกินกับนี่โคตรเข้าเลยว่ะไอ้ขอบขอบอ่ะมันจะกรอบอันนี้เส้นหมี่ใส่กุ้งด้วย
กุ้งลวกอะนะ
กุ้งลวกนิดนึงแต่ลวกแบบคล้ายๆแบบว่าเฮ้ยสะดุ้งอ่ะถ้าภาษาจีนเขาเรียกเหยาเหยาเหยาในน้ำมันใช่ไหมจ๊ะนี่บอกมึงก็มั่วไปเรื่อย นี่บอกว่าเฮ้ยวันนี้เด็กๆเขาไม่รู้เนี่ยว่าซานองมาแม่งั้นมาเต็มซอยแล้วจริงปะเนี่ยนี่อวยปะเนี่ยแต่พอเวลาบางเอมาก็บอกวันนี้เด็กเขาไม่รู้เนี่ย ว่าบางเอมาบางเอมาเต็มซอยแล้ว
pattern แพท pattern เดียวกัน
pattern เดียวกัน นี่อยู่เป็น ร้านลับจริงๆ
ลอง
กุ้งโคตรเด้งนี่นี่กุ้งสดๆเลยนะเนี่ย น้ำจิ้มเด็ดน้ำจิ้มขออันนี้ได้เลยใช่ปะคือคุณกินข้าวไข่ดาวก็ขอน้ำจิ้มเขาได้นะได้ปะ
ได้ค่ะ
ได้จ้ะนี่บอกว่ากูไม่เคยได้มึงมาได้
เออพริกน้ำปลาเด็ดเลย
เหรอ
เนี่ยผมเห็นไอ้เนี่ยคุณลองชิมดิอร่อยไหม
อันนี้ต้มยำอะไรเนี่ย
โหแบบเห็นสีแล้วแบบแสบท้องเลย
เป็นสีกูนึกถึงส้วมเลย นี่มาเป็นตัวอย่างนี้เลยเว้ยเฮ้ย
ต้องลองต้องลอง
มันไม่เผ็ดนะคะบางแต่มันเข้มข้น
จริงอ๋
อ
อ
ลองชิมได้เลยค่ะถ้ามันไม่เผ็ด
๋อ รสชาติอาจจะแบบส่วนทางกับสีสัน
ไอ้สีนี่ไม่ใช่มะเขือมันเป็นสีแบบพริกเผาอะไรเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
เออ
เออไม่เผ็ด
เผ็ดตั้งแต่กะเพราอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดแบบไร้สาระแต่เผ็ดแบบมีรสชาติอะ
ต้มยำไม่เผ็ดก็
ต้มยำไม่เผ็ดมันก็ไปกินต้มจืดหนุนนี่ขำเห็นหน้ากูขี่จักรยานมาแล้วเหี้ยขำมาตั้งแต่ต้นซอยนะปลาหมึกจิตลิดปลาหมึกจิตลิดแต่ว่าข้างในมีไส้ป่ะไม่รู้
มีไข่ไหมมีไข่ไหม
กูว่าอยู่ใน top สิบที่เราจะทำสิ้นปีนี้ไหวร้านเนี่ย
สิ้นปีเราจะทำอะไรนะ
จะทำเป็นแบบร้านที่เราไปกินมาแล้วก็มานั่งรีวิวกันใหม่
ก็ร้านไหนที่แบบหลังไม่ออกไม่ได้เราจะพูดหมด
ยังไม่เอาไม่ได้ก็ไปพิจารณาตัวเอง ไม่จัดจ้านปัดแมงวันอยู่นั่นแหละกินด้วย เต็มเขินนี่นุ่นส้มบ้านไร่นี่บอกว่าฉันก็ติดจ้ะติดมาจากบางเริ่มจี๊ดจ๊าดว่ะ เดี๋ยวขอตัดเลี่ยนด้วยปีกไก่ทอดน้ำปลาผมดูหนังแล้วน้ำปลาน่าจะเคลือบได้ทั่วถ้าน้ำปลาเคลือบไม่ทั่วมันจะเหี่ยวบางจุดเว้ยอันเนี้ยตึงทุกจุดเลยรู้เยอะ <laughs> แน่คนดูเป็นร้อยเลยข้างหลัง <laughs> น้ำจิ้มนี้มันเด็ดว่ะมันจะออกแนวคล้ายๆซีฟู้ดผสมน้ำยำไม่ได้ซีฟู้ดจ๋าแบบเปรี้ยวหวาน
กินกับหมี่นะสุด
เปรี้ยวเค็มจ๋าเนี่ยเต็มหิวแต่แอ๊กแอ๊ก เขาแอ๊กหน่อยเขาแอ๊ก เนื้อแดดเดียวผัดกะเพราชิมกับไข่คนหูแซ่บยังกับกินส้มตำเลยว่ะ
เอาเนื้อแต่เดียว
โอ้ย recommend เลยนะเนี่ย
อืมอืมพอดี
เคี้ยวไปแล้วเนื้อมันจะเริ่มหวาน
อืมเป็นพูดถูกอืม
ที่ผมกินอยู่
คุณกินอยู่ใช่ป่ะผมเห็นมันชิ้นนี้อันนี้หมี่ราดเนื้อย่างเหมือนกับกุ้ง
ไม่ไม่นานน้ำหนักขึ้นเลย
เออ
จิ้มมันก่อนเลย
จิ้มมันก่อนเลยเซมบอกกูก็เลงไว้มึงเอาไปก่อนละ <laughs> เนื้อหอมเนื้อหอมเนื้อหอมอะเนื้อโต๊ะโต๊ะนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยสาวๆเนื้อหอมเนี่ย พอมาอาร์ตนะจ๊ะแซวเล่นแต่ถ้าคนมากินที่ร้านได้ไหมเนี่ย
ได้
อืมถ้ามากินที่ร้านก็ได้นะที่จอดรถเขากว้างขวาง
มีเสือให้ปูใช่ปะล่ะ
มีเสือมีลานมีอะไร
ได้ feel ได้ feel
มีเสือ
อืมได้ feel ผมจิ้มครบทุกเมนูแล้วผมว่านะมาหนึ่งในใจว่ะแซ่บแบบอีล่าตอนนั้นเลยอะแซ่บแบบแปดแสนอะอีล่าเลยอะก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับร้านลับๆเล็กๆแต่ว่ายอดขายเขาไม่ธรรมดานะก็ไปดูกันได้นะสำหรับร้านบังฮาดีชามอร่อยไม่ใช่แค่ชามอร่อยนะจานก็อร่อยถ้วยก็อร่อย
เออ
ทุกอย่างที่ใส่ภาชนะที่เป็นอาหารของบังฮาดีสอะรับรองได้ว่าอร่อยเหรอ
เออ คือกินเสร็จต้องเลีย
เลียเลยเหรอเดี๋ยวมึงเลียนะ ผม happy มากเลยเฮ้ยเป็นร้านเด็ดได้เลยว่ะเนอะเต็ม เซมบอกเด็ดอยู่แล้วใกล้บ้านกูเซมมันยังสั่ง Grab เลยเพราะว่าเดินมาต้องต่อคิว Grab ไงถ้าสั่ง Grab ไวกว่าเว้ย <laughs> บางเซมบ้านอยู่เจ็ดสิบเมตรสั่ง Grab ดีกว่าถ้า Grab แม่งได้คิวเร็วเว้ยบางทีบางเซมเขาบอกว่าเฮ้ย Grab แม่งก็ไม่ว่างเว้ยแม่งซื้อเสื้อ Grab มาเองเลย แล้วก็ปลอมเป็น Grab แล้วก็มานี่จ้าคิวที่เจ็ดสิบเอ็ดแต่จริงไม่ใช่คิวของเซมหรอก เอ่อตีเนียน
ตีเนียน
Grab ครัวฮาดีชามอร่อยอยู่เอกมัยสามสิบลองดูในเพจได้เฮดแท็กเพจด้วยนะ
โอเค
นะจ๊ะโอเคแล้วเจอกันซารานองฮาลองชิล